โอ้ละหานทรายมีปั๊มปตทด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสี่เลน
รีบรีบรีบ
นี่รีบเขารีบเขาไปก่อนเลย นะครับก็ถนนแคบอยู่ในเขตชุมชนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมงานเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมา ดูถนนพามาดูถนนนะครับอยู่ ถนนละหานทรายตะพยาก็ช่วง จากอำเภอโนนดินแดงมุ่งหน้าไปอำเภอละหานทรายนะครับ ว่าถนน ที่ เขากำลังสร้างเนี่ยเสร็จหรือยังไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างเอาง่ายๆเอาไปประมาณว่าไปรีวิวถนนกันนะครับว่าถนนสายละหานทรายตะพยาช่วงอำเภอละหานทรายเนี่ย มันเสร็จหรือมันไม่เสร็จหรือมันยังไง เขาเรียกถนนสายอะไรที่นี่ ถนนหลวงหมายเลขอะไรรู้ไหม
เอาเป็นจำประเด็นว่าวันนี้
จำว่าได้ผู้ใดหูคอมเมนต์มานะครับหูมาคอมเมนต์มานะครับตอนนี
มันโม้เมนต์สามสี่แปดสามสี่แปดมันแยกจากสามแยก
แม่นวะ
มันหน่วยไงสามแยกมัน
ถ้าถนนหลวงหมายเลขสามสี่แปดนี่ก็มันน่าจะแยกไปทางประคำ
อันนั้นนั่งร้อง
อ่าแต่ถนนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้มีป้ายหลักกิโลเดี๋ยวดูป้ายหลักกิโล
เดี๋ยว มึงรักโลกัน สองหนึ่งสองศูนย์
โอ้สองหนึ่งสองศูนย์สองสองสองสี่เนี่ยนะตอนนี้ก็เข้าเขต สำโรงใหม่ อำเภอละหานทรายนะครับ เข้าเขตบ้านสำโรงใหม่นะครับ ข้างหน้านี่เป็น งานขยายถนนนะครับ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง แล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับท่านผู้ชมช่วงที่อัดคลิปอยู่เนี่ยฝนก็ตกแบบจริงๆแล้วมันก็รินมาทั้งคืนนะครับ ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์หรืออำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่เรากำลังถ่าย คลิปรีวิวถนนอยู่ณตอนนี้นะครับ คลิปที่แล้วเราไปไหนมาคลิปที่แล้วเราไปอ่า
อลัน
อ่าไม่ใช่ที่เขาอินซ้อนนะครับที่เขาอินซ้อนนะครับ
เออสอง
มาต่อด้วยข้ามฟากมาเลยก็มาที่ละหานทรายนี่ครับถึงแล้วจุดที่ มีงานขยายถนนนะครับท่านผู้ชมเป็นถนนสี่เลนนะครับช่วงเทศบาลสำโรงใหม่นะครับ ตรงข้ามกับไม่ใช่ตรงข้ามสิก็หน้าเทศบาลสำโรงใหม่เลยนะครับ ระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับขยายที่เป็นเนินที่มีต้นไม้เยอะๆก่อนหน้านี้เขาตัดออกมาแล้ว แล้วก็เป็น
เสาไฟแทนนะ
เสาไฟแทนนะครับตอนนี้ ดีนะไม่มีเสาไฟเครื่องบิน <laughs> นี่ก็ ขยายมา ประมาณหนึ่งกิโลโดยประมาณนะครับแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้า เข้า อำเภอละหานทราย จริงๆก็อยู่ในอำเภอละหานทรายแล้วแหละตรงนี้เพียงแต่ว่าก่อนจะเข้าอำเภอละหานทรายเราประมาณกี่กิโลหนง น่าจะ สัก ห้ากิโลได้ไหม
ดีแล้ว
ก็ประมาณนี้เนาะ ผมจะ พาท่านผู้ชมไปดู ถนน จากละหานทราย ไป อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือทางไปเขาพนมรุ้งนะครับ ทางไปเขาเขาพนมรุ้งนะครับ ฝนตกครับช่วงนี้ครับทั้งวันทั้งคืนจริงๆแต่ก็ไม่ได้ตกหนักไม่ตกแรงนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ ชอบ ในคลิปลักษณะนี้ก็กดติดตามได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปและส่วนพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนอยากเห็นผมไปถ่าย เรื่องราวบนถนน บนถนนแถวไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็นี่มาตามคำเรียกร้องนะครับหลายท่านบอกว่าอยากเห็นถนนประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับก็เลยเนี่ย ระหว่างทางไป ประโคนชัยนี่ก็เราก็ได้มาหนึ่งคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างนะครับ ถนนหลวงสองหนึ่งสองศูนย์ ฝนตกมามันก็จะ กล้องหน้ารถก็จะโฟกัสที่กระจกซะด้วย ก็ดูพวกผมไปด้วยแล้วกันนะครับ เราก็จะปัดน้ำฝนให้ท่านหน่อย ไม่มีตั้งด่านเนาะวันนี้ไม่มีตั้งด่านฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็โควิด เป็นไงบ้างข่าวโควิดไปถึงไหนละ
ละหานทรายก็เพิ่มเยอะแล้วครับ
ละหานทรายเริ่มเยอะนะครับ
ตอนแดงก็ ละหานทรายได้ยี่สิบเอ็ดคน
ยี่สิบเอ็ดนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม
ปิดตลาดปิดอะไรครับ ปิดตลาดตลาดสด
พวกเราก็จะ
ได้ยินข่าวแบบตลาดสดละหานทรายกับตลาดสดนางรอง
อ๋อ ตลาดสดละหานทรายตลาดตลาดสดนางรองนะครับ พวกเราเดินทางมาถ่ายคลิปก็จะ ไม่เน้นลงรถนะครับเยี่ยวกินเยี่ยวบนบนรถนี่ นะครับก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับ ฝนตกครับ ช่วงเวลาอัดคลิปนี้ก็เดือนกรกฎาคม ก็เอาเป็นว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบ
ยี่สิบ
วันที่เราอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่ก็วันที่สิบนะครับ ภาพหน้ารถก็จะ มัวๆหน่อยเนื่องจากฝนตกนะครับท่านผู้ชม มาดูความเจริญของอำเภอละหานทรายนะครับ ไฟแดงเยอะมากนะครับ <laughs> สี่แยกไฟแดงเยอะมากนะครับ
ห้าไฟแดง
ใช่ไหมห้าไฟแดงใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเรานับดู
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า อาจจะหกอ่ะ
เพจ
คันนับครบ
ถนนไทยแลนด์นะครับเพจถนนไทยแลนด์นะครับจริงๆก็เป็นการทำงานของเพจแอดมินบ้านเฮาหรือเพจโนนดินแดงบ้านเฮานี่แหละเราจะแยกออกมาแบบเน้นเรื่องราวบนถนนอย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนเพจ แอดมินบ้านเฮาหรือเพจโนนดินแดงบ้านเฮาก็จะรวมๆนะครับรวมๆไปนะครับนี่ก็เข้าเขตตัวเทศบาล ละหานทรายแล้วนะครับ เทศบาลตำบลละหานทรายโอ้ละหานทรายมีปั๊มปตทด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสี่เลน
รีบรีบรีบ
นี่รีบเขารีบเขาไปก่อนเลย นะครับก็ถนนแคบอยู่ในเขตชุมชนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม นี่ ผมจะปัดน้ำฝนให้บ่อยๆนะครับจะได้มองเห็นด้านหน้าชัดเจนนี่ไฟแดงแรกนะครับ ไฟแดงแรก
อาจจะหาไฟแดง
จริงๆนี่ไอ้น้ำน้ำยาขัดกระจกเพื่อที่แบบฝนลงเม็ดมันก็ไหลทิ้งเลย ไม่ได้ขัดมา ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลายตาเด้อ นะครับข้างหน้าเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ
นี่สี่แยกข้างในเป็นสามแยกสี่คือกันไหม
เนี่ยสี่แยก
พวกพวกเราก็เป็นสี่แยก
ตรงนั้นก็สี่แยก สี่แยกใหญ่ครับอ้าวเมื่อกี้ก็เห็นรีบแซงมา สี่แยกใหญ่นี้ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเราไปไหนไปประคำไปนางรอง
ซ้ายเป็นประคำครับ
ไปโคราชนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปสุรินทร์บ้านกรวดนะครับหรือไป เฉลิมพระเกียรติเขาพนมรุ้งได้นะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ
อารมณ์ก่อน สาขาสองขึ้นมา
ไฟแดงที่ สองครับท่านผู้ชมไฟแดงที่สอง ละหานทราย ละหานทรายนี่ขึ้นชื่อเรื่องอะไรล่ะ สถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างอำเภอละหานทราย ก็มีวัดนะวัดป่าละหานทรายสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปถ่ายมาให้ดูนะครับท่านผู้ชม
แบบนี้ก็ใหญ่ได้นี่วัด
ว่าไหน วัดโพธิ์ไทรทองนะครับ
อืมผู้ชายทองหลวงปู่สุข
วัดโพธิ์ไทรทองก็วัดหลวงปู่สุข
หลานซ้ายมีเกินหลายกว่าบ้านเท่าอีก
เห็นบ่ คือลำจังหันคือลำประเทียนบ่
เออ
อ่าเราเลี้ยวขวานะครับถ้าเราตรงไปจะไปเข้าไปในหมู่บ้านนะแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปอำเภอประคำ แล้วก็ไปสามารถไปเสิงสางไปนครราชสีมาได้นะครับ
นี่ท่องเที่ยวก็จะมีสระตรงนี้
อ๋อสระหนองปือ
หรือสระสวนสาธารณะตรงนี้
นะครับ
สามารถมาให้อาหาร
อ่า อาหารป่า
ปลาได้นะ
มีป่าอย่างปลาปลาชะโด
มาดูปลาอย่างแน่
ปลานานาปลานะครับนี่ก็ด้านด้านหน้าเป็นไฟไฟแดงที่สามนะครับขวามือจะเป็นตลาดสดเทศบาล นะครับตลาดสดเทศบาลตำบลละหานทรายไหมเขาเรียกยังไงไม่รู้นะครับใคร
ปิดแปดเก้าสิบปิดสามมือแปดเก้าสิบพอดี
ปิด วันนี้วันสุดท้าย นี่ก็คือแยก สี่แยกที่สามนะครับ ข้างหน้าเป็นอีกหนึ่งแยกนะครับแยกไฟแดงหน้าอำเภอนะครับหน้าอำเภอหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับเราทันไหมไม่ทันนะครับ
ศูนย์ราชการอยู่ขวามือส่วนหลาย
เนี่ย
แม่นบ่การไฟฟ้าก็อยู่
นี่แหละอยู่นี่แหละ
โรงพยาบาลก็เลี้ยวตรงนี้ครับโรงพยาบาลละหานทรายเลี้ยวตรงนี้ได้
อืม โรงพยาบาลละหานทรายเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้
ไปรษณีย์ก็เลี้ยวขวา
ที่ว่าการอำเภอก็เลี้ยวขวาการไฟฟ้าก็เลี้ยวขวา
ครับอยู่ข้างใน
ครับแยกนี้เลยนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหมู่บ้านนะครับไปไปชุมชนนะครับ
แต่การประปาสิอยู่พูนข้างหลัง
การประปาทางประคำไปทางประคำ
ทางประคำ
นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับวันหยุดนะครับวันเสาร์ แล้วก็มีฝนโปรยปลาย ลงมานะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะ ยันฮีไม่ได้สนับสนุนนะครับ <laughs> กินน้ำไหลกับปวดเหี่ยวได้บาดเนี่ย นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ต่อจากคลิปเขาหินซ้อนนะครับ แล้วต่อไปเราจะไปถ่ายที่ ประโคนชัยไปบุรีรัมย์นะครับระหว่างทางไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างก็กดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปนี้ก็จะลงในเพจ Facebook ถนนไทยแลนด์แล้วก็ใน YouTube นะครับแอดมินบ้านเฮา นะครับ เป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ ใครที่ดูผ่าน YouTube เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ถนนไทยแลนด์เพจ Facebook นะครับ นะครับคือดูจาก กล้องอยู่หน้ารถก็จะเห็นว่ามันมีเมฆเป็นก้อนใหญ่เป็นบางส่วนแล้วก็มีอีกบางส่วนก็โล่งๆนะครับน่าจะเป็นแถวบ้านกวดนะครับถ้าไม่ผิดนะครับ เนี่ยครั้งนี้เอ๊ะแยกเท่าไหร่แยกที่สามแล้วก็แยกที่สี่
นี่อย่างที่สี่เรา
แยกที่สี่สุดท้ายนะครับ อ่าอำเภอละหานทรายมีสี่แยกไฟแดง
หนึ่ง
สี่แยก
สาม
ใช่สี่แยกส่วนแยกนี้เป็นสามแยก
ใดใดใด
นี่สามแยกนี่
อ๋อ
ถ้าตรงไปเราไปบ้านกรวดนะครับ
อันนี้เป็นสามแยก
ไปบ้านกรวด
สี่แยกไฟแดงสามแยก นี่ไหน
แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายเราเราไปเขาพนมรุ้งนะครับแต่วันนี้เราจะไปเขาพนมรุ้งเราไปดูถนนที่เขากำลังสร้างใช่ไหม ตอนนี้ซ้ายผ่านตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างตรงไหนนะครับมี
ตรงนี้แล้ว
มีตาติ้งโหน่งนี่นะบอกมานะครับว่าเขากำลังขยาย เราจะไปดูกัน
ขยายเยอะเลยนะ
เห็นไหม ก็สามารถไปเมืองเมืองไปเมืองบุรีรัมย์ได้นะครับแล้วก็จะ ไป เขาพนมรุ้งนะฮะ นี่กำลังขยายเลยมั้งนี่ใช่ไหม
แม่นแม่น
กำลังขยายเลยนะครับท่านผู้ชมถนนจากอ่าตัวอำเภอละหานทรายที่จะมุ่งหน้าไปเฉลิมพระเกียรติหรือไปถนนหมายเลขสองสี่นะครับ ถนนเส้นนี้สามารถตรงไปถึงถนนหลวงหมายเลขสองสี่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็กำลังขยาย นี่อยู่ตรงหน้าวัดวัดป่าละหานทรายเลยนะครับท่านผู้ชม วัดป่าละหานทรายเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายนี่สวยงามมากๆนี่สวยงาม ก็เพิ่งเริ่มมั้งนี่
อืม
ใช่ไหมน่าจะเพิ่งเริ่ม
ใจไรทางยังเริ่มเป็นลายยางอยู่นะ
น่าจะเป็นสี่เลนนะครับ นี่ข้างหน้ามีรถพ่วงนะครับ พ่วงข้าง
เสร็จแล้ว
ด้านหน้าก็มืดฟ้ามัวดินเหมือนกัน อำเภอประโคนชัยไหม หมา
ถนนเส้นนี้ สมัยดึกดำบรรพ์ แต่ก่อนแต่ก่อนรถเข้าบุรีรัมย์จะวิ่งเส้นนี้นะครับไม่แต่ก่อนเป็นตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ยังวิ่งผ่านเส้นนี้อยู่นะครับรถไหลบุรีรัมย์จันทร์ แล้วก็อีกอีกอีกแกรถเหลืองเขาเรียกอะไร
รถเหลืองแลนเส้นมาข้ามข้างนอก
นี่ขยายขยายถึงไหนหนง
รถเหลืองนี่แหละครับนี่แหละ
ที่มา
แต่เขาเขาขยายเรื่อยๆครับเขาขยายเรื่อยๆจะมีบางช่วงที่เขายังไม่ขยายแต่แต่แต่อนาคตขยายแน่นอนเขาทำ
ขยายเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อ แต่ที่แน่ๆก็ถึงตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่า ถึงมันถึงยายแย้มไหมไม่ถึง
เนี่ย
ไม่น่าจะถึงแต่เขาก็เริ่มละเขาเขาเริ่มเขาเขาเริ่มเก็บรายละเอียดสองข้างทางแล้วนะครับท่านผู้ชม
เขาเขาเขาเขียนไว้แล้ว เขาเริ่ม ขุดไปแล้ว
ก็คาดว่ากำลัง ดำเนินการนะครับวันนี้วันเสาร์เขาอาจจะหยุดงานก็ได้
เดี๋ยวดูจินแดงนี่
อ๋อยังทำอยู่นะครับยังยังขุดอยู่นะครับท่านผู้ชมขยายถนนนะครับนี่หู
ยาวๆเลยเลยขยายขยายยาวๆเลยเลย
สวยงามมากๆนี่ ถ้าทำเสร็จนี่อลังการมากเลยครับท่านผู้ชม นี่นี่
ไกลอยู่มันมาก
ไกลอยู่นะ
เออไกลอยู่ไกลอยู่ ประมาณถึงสิบกิโล
ระยะทางขยายถนนนี่ไม่แน่ว่าถึงไหนเดี๋ยวเราจะขับไปดูเรื่อยๆครับท่านผู้ชมว่างานขยายถนนนี่เขาถึงไหนถึงยายแย้มผมว่าน่าจะถึงอำเภอยายแย้มเอ้ยยายแย้มนี่เป็นเป็นอำเภอไหม
ตำบล
เป็นตำบลยายแย้มอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตำบลถาวร
นี่มาถึงตรงนี้
อะไรเดินไม่ว่าตรงนี้ก็ขยายไปแล้วนี่ขยายไปแล้ว
เพราะตรงนี้เขาขยายไปแล้วน่าจะถึงตรงนี้นะฮะ
เออ เลยไปอีกบ้าน จำซื้อบ้านเลยเราไม่ไปเลยบอกค่อยว่ากัน
เขาเรียกว่าบ้านอะไรไม่รู้นี่แต่รู้สึกว่าก่อนจะถึงยายแย้มครับ
บ้านน้องโบด
บ้านอะไรนะ
บ้านน้องโบดเนี่ย
อ๋อบ้านหนองโบจาก
โบดน้อยน้องโบดน้อย
จากตรงนี้ไปหาเขาพนมรุ้งยี่สิบกว่ากิโลนะครับท่านผู้ชมยี่สิบห้ากิโลประมาณนี้นะครับระยะทาง ก็ฝนตกนะครับ ก็ติดตามนะครับคลิปต่อไปผมจะไปถ่ายเรื่องราว บนท้องถนนที่อำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์มุ่งหน้าไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม